สบายดีเจ้าท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านวันนี้ Gamhom ก็ได้พามาทำบุญอีกแล้วในโครงการสะPaan-Boon ของอาจารย์แม่พนายน่ารักช้างแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาร่วมกับพ่อแม่พี่น้องสมาชิก Goodideatv ทุกคนในอเมริกาแคนาดา阿拉สก้าฮาวายเจ้า มื้อนี้เรามาที่ตังถนนมาตังแม่ริมนะเจ้าเปิ้นฮ้องว่า สถานสงเคราะห์บ้านเด็กชายเจียงใหม่นะเจ้าซึ่งในนี้ก็จะมีละอ่อนป้าใจ เป็นละอ่อน ที่ติดเชื้อก็มีแล้วก็มีปัญหาก็มีนะเจ้าแต่ว่าเป็นสถานที่เหมือนกับ ดูแลน้องๆนะเจ้าก็ ถือว่าเป็นหนึ่งสถานที่สมัยก่อน Gamhom เคยมาเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยก็จะมี คนมีบางทีเป็นแม่ยิงที่ช่วยเหลือเพราะว่ามีเปิ้นฮ้องว่าบ้านฉุกเฉินในอย่างนี้หลายๆอย่างเดี๋ยวนี้เปิ้นก็มีการจัดการไอ้อย่างนะเจ้ามีการ organize กันก็มีการแบ่งแยกแผนกแล้วก็ดูแลละอ่อนได้ใกล้ชิดขึ้น วันนี้เราก็ได้นอกจากเขามาเลี้ยงข้าวแล้วนะเจ้าก็ต้องขอขอบคุณนะเจ้า พี่ปูกับพี่ตาลจากบริษัทโคโรนาที่ส่งขนมวัฟเฟิลทุเรียนนะเจ้ามาแจกน้องๆน้องๆดีใจมากเลยมีขนมกินด้วยก็ต้องขอขอบคุณหลายๆนะเจ้าก็เดี๋ยววันนี้เราไปดูนะเจ้าก็ยังมีกิจกรรมก็คือมา มีพานักร้องดังนะเจ้ามีวันนี้มีดออะไรโดมปกรณ์ลำมีณเดชน์มีพี่ โน้ตอุดมแต้นะเจ้า
มียาย่า
ยาย่า หลายๆคนลองไปดูนะเจ้าว่าวันนี้เรามีกิจกรรมอย่างพ้องเจ้าเดี๋ยวไปดูเจ้า
ส่งต่อความรักจากใจถึงใจ จับมือกันไว้เชื่อมใจถึงกัน บ้านคงไม่ใช่บ้านถ้าลืมคำว่าเรา หากได้ยินเสียงเพลงนี้ครั้งใด อยากให้ลองนึกย้อนไปครั้งเก่า ความสุขในบ้านเรา นั้นสวยงามเพียงใด
หัวใจ ของคน ยังยืนยันจะไม่ท้อใจ ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่โลก
ส่งต่อความรักจากใจถึงใจ จับมือกันไว้เชื่อมใจถึงกัน บ้านคงไม่ใช่บ้านถ้าลืมคำว่าเรา หากได้ยินเสียงเพลงนี้ครั้งใด อยากให้ลองนึกย้อนไปครั้งเก่า ความสุขในบ้านเรา นั้นสวยงามเพียงใด ลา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 
ผู้ชายพี่ผู้หญิง ทุกคนพร้อมจะเป็นเพื่อนของน้องๆทุกคน ถ้ามีอะไรก็ บอกคุณครูให้คุณครูบอกพวกเราได้พวกเรายินดีจะช่วยเหลือน้องๆทุกคนนะครับ
ก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น
ส่งต่อความรักจากใจถึงใจ จับมือกันไว้เชื่อมใจถึงกัน บ้านคงไม่ใช่บ้านถ้าลืมคำว่าเรา หากได้ยินเสียงเพลงนี้ครั้งใด อยากให้ลองนึกย้อนไปครั้งเก่า ความสุขในบ้านเรา นั้นสวยงามเพียงใด ลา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  ลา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 